มา เราพร้อมที่จะสุ่มกันแบบจังๆแล้วเออ อันนี้ อันนี้ตัวแรกกากาไว้ก่อน กากาไว้ก่อน skip skip ไป skip ไปก่อน กด skip รัวๆ นี่ใจเย็นดิ โอ้โห มันไม่มีใครมามุงเลยอะมันต้องมีคนมามุงเว้ย มันถึงจะได้ของดี แบบเนี่ยมันต้องมีคนมายืนตรงเนี้ย คนหนึ่งอะ จริง มันต้องมีคนมายืนด้วย มันถึงจะได้ของดี เห็นไหมมันไม่มีคนมายืน เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นประตู อ้าว ได้ตัวเฉย
여긴
อุ้ยคุกกี้หัวหอมสาย support ว่ะน่ารักน้องน่ารักมาก
유 령이 없 는 곳 이 야?
โอ้ เกลือจัดจัด ไทยมุง ไทยมุง ใช่ มันต้องมีไอไอหัวสีชมพูมามุงอ่ะ ถึงจะแบบ epic ออกอะไรเงี้ย เนี่ย มันไม่มีอ่ะ เห็นนะ โอ้ย ได้หัวหอม ผมกดตู้บนดีกว่าเนาะ เอาการันตีดีกว่าเนาะ เอาการันตีก่อนดีกว่า เอาการันตีเลย คือ เพิ่มอัตราวะ รายละเอียดอัตราก็ อันนี้มีแล้ว ตัวที่อยากได้เลยเนี่ย ตัวที่อยากได้คือตัวนี้ ตัวเนี้ยรสชะเอม รสชะเอมกับ อ่า ทับทิมก็ดีนะ ชะเอม ทับทิม แล้วก็ รสนม ชะเอม ทับทิม รสนม อยากได้มาก แค่นี้พอ หลับฝันดีคืนนี้แน่นอนครับ ไป สามพันเพชรแรก อันนี้เพชรฟรีนะครับ บอกก่อนเลย อือหือ แม่งเกลือจัดจัด ตาแดงมาเชียร์ ชะเอมอยากได้มาก
린 어딜 가볼까?
เอาว่ะ สายจู่โจมเจ้าหญิงว่ะ โอ้โห ได้ชิ้นส่วนเฉย กด skip ยาวๆไปได้ตัวเดียวเองเหรอ โอ้โห โคตรเกลือเลยเนี่ย เฮ้ย คือมันปรับ rate หรือเปล่าวะ มันเห็นว่ามันแจกเยอะ เฮ้ย อันนี้คนมุง คนมุง เห็นปะ เห็นคนมุงปะ เอ้ย เห็นคนมุงหรือเปล่า เห็นคนมุงหรือเปล่า เอาว่ะ เอาว่ะ คนมุงครับ คนมุง ไทยมุง ไทยมุง บอกเลยไทยมันมุง <laughs> มาแล้วหนึ่งตัว ขอรสนม รสนม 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 เอ้ย หัวหอม ยัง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 ก่อน ยังก่อน อย่าบอกนะ นี่มาแล้ว อ๋อ ชิ้นส่วน นี่หรือเปล่า ไม่ใช่ อะไรวะเนี่ย นี่ไม่มี เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง มาแล้วประตู เออ อืม ตัวใหม่ด้วย เอาตัวเก่า ไอ้เหี้ยเอ้ย กี่ดาวแล้ววะเนี่ย ไม่เอา โอ้ สคริปต์ยาวๆไป ไปครับ แม่งเอ้ย เอ้ย มีคนเดียว โห คนเดียวนี้ได้แล ถ้าคนเดียวได้แล คนเดียวได้แล เห็นนะ คนเดียวจะได้แลเว้ย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนมุงแบบเมื่อกี้
내가 어떤 걸 만들어놨 는지 잘 보 라 고.
เอาว่ะนักเล่นแร่แปรธาตุสายระเบิดผมมีแล้วตัวนี้ เอ้ย ยังไม่มีวะ โอเค ไป สามพันสุดท้ายแล้วว่ะ โอ้ แลอีกแยะ ได้ตัวเดียวจริงว่ะ
가 자,
นักสำรวจสายจู่โจม
새로운 세계로.
เฮ้ย ได้สองตัวเลยเหรอ
벌써 이곳에서 천일을 버 텼지.
คอมมอน หมดแล้ว ถือว่าไม่หลุดเลท ใช่ครับ ถือว่าไม่หลุดเลท หมดแล้วอ่ะ มีเพชรให้กูรับอีกป่าวะ อีกเก้าร้อยใช่ไหม เก้าร้อยเหรอ คือแบบ กดทีละสามร้อยป่ะล่ะ กดทีละสามร้อย เอ้ย มีอันนี้อยู่นี่ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ กลัวที่ไหนอะ ก็มาดิครับ ผมเคยกลัวปะล่ะ ผมไม่เคยกลัวอยู่แล้ว มาเหอะ มาเหอะ stream เหมือนคลิปตัดมาลง โอ้โห แม่งไม่มีใครมามุงเลยอะ ไม่ ไม่คิดจะมามุงดูกันบ้างเหรอว่า เฮ้ย เขาทำอะไรกัน มามุงหน่อยเพื่อน โอ้โห แม่งมาเดี่ยวๆเลย โดดๆเลยด้วย เอาวะนินจามาเฉย
허공을 가르고 바람을 밟는다.
อุ้ย มือลั่น โอ้โห ชิ้นส่วน อุ้ย ลั่นอีกแล้ว เหลือสองพันแล้ว พอละ โชคดีครับ โชคดีครับ พอละ ผมมาแค่นี้จริงๆ ผมพอละ ผมพอละ จริงๆว่ะ